สวัสดีค่ะ ช่อง YouTube วิถีคนสุรินทร์กับไกด์แพทค่ะ ไกด์แพทมาให้ทุกท่านได้ชมลายผ้าไหมสุรินทร์ที่เป็นย้อมสีธรรมชาติทั้ง สาม ตะกอและ หก ตะกอที่ น้องแพทได้ บริการดูแลหลังการขายนอกจากว่าช่วงแรกที่มีการโพสต์ขายที่ทุกท่านไม่สามารถเดินทางมาสุรินทร์ได้เนี่ยน้องแพทจะเน้นส่งเร็วนะคะแต่ว่าตอนหลังเนี่ยก็พยายามไปทำการบ้านมาแล้วก็หาร้านที่เป็นร้านชั้นนำที่มีประสบการณ์ทางการอาบน้ำยาอย่างดีมากๆเลยจึงได้นะคะให้ท่านที่ ซื้อผ้าไหมนะคะจากน้องแพทเนี่ยที่เป็นย้อมสีธรรมชาติเป็นแบบสามตะกอหกตะกอก็เลยได้มาบริการช่วยนะคะอาบน้ำยาพร้อมไปนุ่งสดได้เลยนี่จะเป็นลายก้นหอยทอสามตะกอค่ะซึ่งเป็นออเดอร์ตามน้องแพทสั่งนะคะเพราะว่าเป็นออเดอร์ที่แพทเคยขายหน้ากี่จากที่คุณยายที่ลำดวนละและทีนี้มีคนอยากได้ก็เลยทอพิเศษค่ะไม่มีหน้านานนะคะผืนที่สองนี้จะเป็นทอหกตะกอลายดอกมะเขือผกาดรอปผกาแปลว่าดอกไม้ดรอปแปลว่ามะเขือคือดอกมะเขือค่ะแล้วก็ จะเป็นสีย้อมจากคลั่งธรรมชาตินะคะทั้งหมดนี้จะเป็นสีย้อมจากธรรมชาติแล้วก็ทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะผืนที่สองนี้ให้ชมกันเพลินๆก่อนนอนเลยทีเดียว เห็นไหมคะ แล้วก็อาบน้ำยานี่เพลวสวยงาม พร้อมนำไปใส่โดยที่ไม่ต้องตัดเพราะว่าผ้าไหมนี้จะบอกเคล็ดลับค่ะ ผ้าไหมเนี่ย มีความยืดหยุ่นนะคะยิ่งใส่แล้วเย็นสบายค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาไป อาบอะไรนะ ใส่กาวอัดกาวเนี่ยมันก็จะทำให้ผ้าไหมไม่มีรูหายใจนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่านำผ้าไหมไปนุ่งสดเนี่ยจะสวมใส่เย็นสบายนี่เป็นผืนที่สามเป็นลายดาวกระจายย้อมจากคลั่งนะคะสีธรรมชาติซึ่งการที่จะย้อมสีธรรมชาติได้หนึ่งผืนนี้ไม่ใช่ว่าย้อมครั้งเดียวค่ะ โอ้โหย้อมหลายครั้งแล้วน้องแพทก็เลยไปศึกษาดูงานจากกูรูผู้ที่เก่งเรื่องการย้อมสีธรรมชาติไม่ง่ายกว่าจะได้ ผ้าไหมหนึ่งผืนนอกจากจะมัดหมี่เก่งแล้วนะคะอ่อนช้อยสวยงามแล้วก็ยังทอเก่งด้วยและที่สำคัญคือคนที่ย้อมสีนี้ก็เก่งแล้วก็ใช้ความอดทนนะคะในการที่จะ แบ่งโซนสีสีเนี่ยเป็นการมัดโอบย้อมหลายครั้งเลยทีเดียวต้องปรบมือให้นะคะสำหรับการย้อมสีธรรมชาติและท่านที่ได้ไปครอบครองต้องบอกเลยว่าคุ้มค่าจริงๆในการจับจองได้ใส่ผ้าไหมสุรินทร์ที่เป็นผ้าไหมมัดหมี่และทอยกดอกหกตะกออันนี้เป็นเบอร์ผืนที่สามมาให้ชมนะคะไม่ได้ขายเพราะว่าขายไปแล้วแต่ว่านำมาอาบน้ำยาย้อนหลังเนื่องจากว่าน้องแพทช่วงแรกไม่ได้มีการอาบน้ำยาแล้วก็มาเสริมบริการนะคะโดยการอาบน้ำยาให้ท่านได้เอาไปใส่ได้เลยนี่เป็น ลายใกล้ๆเลยค่ะเป็น ทอยกดอกเม็ดมะยมเม็ดมะยมกับเม็ดพริกไทยสำหรับทอยกดอกเนี่ยจะต่างกันเม็ดมะยมจะลายใหญ่กว่าเม็ดพริกไทย นี่เป็นเนื้อผ้าของ การทอยกดอกเม็ดมะยมสำหรับ ลายดาวกระจายค่ะ สวยงามไหมคะนี่ค่ะไปอาบน้ำยามาแล้วพลิ้วสวยนะคะงดงามทีเดียวเลยพร้อมใส่เลยค่ะสำหรับท่านที่ซื้อกับไกด์แพทไปแล้วแล้วคิดว่าอยากจะส่งกลับมานะคะได้เลยค่ะนี่เป็นทอหกตะกอสำหรับลายฉัตรมงคลเป็นทอยกดอกลายเม็ดพริกไทยที่สวยอีกแบบเช่นเดียวกันค่ะเป็นย้อมสีจากคลั่งนะคะ อืมสวยไหมคะ ชมลายกันเลยค่ะทอยกดอกนะคะ น่าจะเป็นเม็ดพริกไทยนะอ่าดูดูจากตรงนี้น่าจะเป็นเม็ดพริกไทยค่ะเห็นไหมคะมีเชิงล่างที่สวยงาม ควรคู่แก่การนุ่งสดเพราะว่าบางทีเราไปตัดผ้าไหมเนี่ย ผ้าไหมก็จะรู้สึกว่าหายชิ้นไปเนาะเราไม่ต้องตัดหรอกค่ะน้องแพทเย็บริมให้แล้วสวมใส่ได้เลยค่ะ อ่าเดี๋ยวเรามาชมอีกผืนหนึ่งค่ะที่มีการนำไปอาบน้ำยาเพิ่ม นะคะซึ่งผืนสุดท้ายนี้น้องแพทจำลายไม่ได้แต่ว่าเป็นลายที่เป็นผืนที่ชอบที่สุดเลยอันนี้เป็นผืนที่สี่นะคะ เป็นเม็ดพริกไทยสำหรับ ลายฉัตรมงคลค่ะ คนทอทอได้เก่งคนมัดหมี่ก็เก่งสุดๆนี้เป็น เบอร์ห้าที่น้องแพทชอบที่สุดเลยค่ะลายสวยมากแต่จำชื่อลายไม่ได้ขออภัยจริงๆนะคะมีเชิงล่างที่สวยงาม ดูอ่อนหวานดูพลิ้วดูเหมาะสำหรับใส่ไปในงานมงคลเลยค่ะที่เป็นผ้าไหมมัดหมี่สีชมพูโทนสำหรับ สี่ห้า ผืนนี้เลยค่ะ นี่คือการอาบน้ำยาเย็บริมพร้อมใส่สดเลยค่ะที่ เอฟ ซี แฟนคลับที่ติดตามรับชมไกด์แพทแล้วก็เดินทางมาสุรินทร์ไม่ได้อยู่กรุงเทพบอกว่าน้องแพท ยินดีบริการเลยค่ะนะคะสำหรับการที่ต้องอาบอาบน้ำอาบผ้าไหมค่ะซึ่งเห็นไหมคะพลิ้วเห็นไหมคะพลิ้วสวยก่อนที่จะอาบนี่มันจะแข็งเพราะเป็นการทอยกดอกลายลูกแก้วนี่ค่ะ อืมตอนนี้เอาไปใส่ได้เลยใส่เข็มขัด พร้อมนุ่งสดได้เลยค่ะสำหรับผ้าไหมสีชมพูแบบนี้ผืนหนึ่งถึงเบอร์ห้านะคะจากกรุงเทพมหานครค่ะถ้าใดที่ซื้อไปแล้วอยากให้น้องแพทบริการเสริมก็ติดต่อมาได้นะคะ นี่เลยค่ะสวยไหมคะอ่า ดูๆไปแล้วก็หลงรักผ้าไหมย้อมสีธรรมชาติขึ้นมาทันทีแล้วก็รู้สึกว่า คนที่ทอผ้าไหมนี่เก่งมากๆเลยค่ะคนมัดหมี่ก็เก่งเขาบอกว่าส่วนใหญ่แล้วจะนิยมมัดหมี่ตอนกลางคืนค่ะแล้วก็ทอผ้าไหมตอนกลางวันค่ะอ่าสวยไหมคะอันนี้ลายนี้น้องแพทจำไม่ได้ค่ะลืม <laughs> บางทีแม่ค้าก็ลืมเหมือนกัน ตอนนี้ อ่ะ ชมกันค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่มาชมลายผ้าไหมมัดหมี่ทอสามตะกอแล้วก็หกตะกอของจังหวัดสุรินทร์นะคะ ที่ทอได้เก่งๆเนี่ยให้คะแนนเลยนะคะ ทอได้เก่งทุกอำเภอ ทอได้เก่งทุกตำบล แล้วแต่ฝีมือและแต่ประสบการณ์ของผู้ที่เป็นคนทอและคนมัดหมี่ค่ะ และปิดท้ายค่ะ ผ้าขาวม้าไหมย้อมสีเคมี เป็นไหมบ้านทั้งพุ่งทั้งยืนเลยค่ะ ที่แฟนคลับ เอฟ ซี บอกว่าไกด์แพทช่วยหาให้หน่อย จะซื้อไปฝากเป็นของขวัญให้กับเพื่อน ได้เลยค่ะ สำหรับผืนนี้ สองผืนเลยค่ะ แต่ว่าถ่ายทำเพียงผืนเดียว อาบน้ำยาแล้ว สวยพลิ้ว นุ่ม พร้อมนำไปเป็นของขวัญให้ท่านเลยค่ะ ถ้าสนใจผ้าไหมสุรินทร์หลากหลายแบบนะคะ ตอนนี้น้องแพทยังเจ็บแขนอยู่ คุณหมอยังไม่อนุญาตให้ถ่ายทำนะคะ เยอะ เดี๋ยวจะอันตรายต่อแขน ก็เลยสามารถติดต่อกับน้องแพทได้ ถ้าเกิดว่าสนใจผ้าไหมกรณีพิเศษนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า นี่คือผ้าไหมนะคะ ผ้าขาวม้าไหมเป็นทั้งไหมบ้านทั้งพุ่งทั้งยืน อ่ะ ไม่ค่อยเจอนะคะ ผืนนี้หามาให้ได้เลย สองผืนเลยค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วอย่าลืมติดตามรับชมในต่อต่อไปของคลิปของไกด์แพทด้วยนะคะ ช่วงนี้ขอพักผ่อนนะคะ เพราะว่ามือเจ็บอยู่ทั้งสองข้างเลยค่ะ จะพยายามมาทักทายทุกๆวันเท่าที่ได้นะคะ ลาไปแล้วขอบพระคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ